วันนี้เราจะผสมเกสรให้เมล่อนนะคะ อันนี้เป็นดอกตัวเมียค่ะ จะมีตุ้มๆแบบนี้นะคะ เป็นดอกตัวเมีย นี่คือดอกตัวผู้ ที่เป็นก้านขึ้นมาเป็นดอกๆแบบนี้นะคะ เราก็จะเด็ดดอกตัวผู้มาแล้วก็เด็ดกลีบดอกออกนะคะ เด็ดกลีบดอกตัวผู้ออกแล้วเราก็เอามาแตะเบาๆนะคะ เนี่ยค่ะ วนๆสักสามสี่รอบ ให้เกสรดอกตัวผู้ ได้สัมผัสเกสรดอกตัวเมีย เราอาจจะใช้เกสรตัวผู้สักสองสามดอกต่อตัวเมียหนึ่งดอก เพื่อความแน่นอนในการติดนะคะ เราจะไว้แขนงแขนงที่เก้านะคะ นี่ค่ะ จากนับแขนงจากข้างล่างขึ้นมานะคะ ไว้แขนงที่เก้าถึงสิบสอง แต่ก็สามารถไว้ได้มากกว่านี้นะคะ ถ้าเกินสิบสองไปแล้วถ้ายังไม่ติดก็สามารถไว้เพิ่มได้อีกค่ะหลังจากผสมเกสรเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้หลอดตัด มาทำสัญลักษณ์นะคะ ใส่ไว้ค่ะ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ แล้วเราก็จะจดวันที่นะคะ ว่าเราผสมวันที่เท่าไหร่ เพื่อเราจะได้ดูอายุตอนเก็บเกี่ยวได้ ถูกต้องค่ะ หลังจากผสมเสร็จแล้วเราก็จะทำการตัดยอดตรงนี้ทิ้งนะคะ ยอดของแขนง ตรงนี้ค่ะ ตัดทิ้งไปเลย เราจะเหลือไว้หนึ่งใบนะคะ ส่วนยอดนี่เราก็จะเก็บไปทิ้งข้างนอกนะคะ เราจะไม่ทิ้งในโรงเรือนเพราะเผื่อกันเกิดการเน่าหรือเกิดเชื้อราค่ะ ค่ะ เราก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ หลังผสมเกสรเสร็จ บางคนอาจจะเด็ดกลีบดอกตัวเมียทิ้ง บางคนก็ไม่เด็ดนะคะ แต่เราก็ไม่เคยเด็ดนะคะ เราก็จะไว้แบบนี้ ค่ะ อันนี้เป็นเรียบร้อยแล้วค่ะ ของการผสมเกสร วันนี้ก็มีหลายดอกเลยนะคะ เราปลูกเมลอนในถุงแบบนี้นะคะ ถุงที่เราใช้จะเป็นรุ่น แปดสิบห้า แปดคูณสิบห้า ขวดน้ำที่เราตัดมาใส่ไว้ เพื่อเอาไว้รดน้ำค่ะ รดน้ำแล้วจะได้ลด ลดการชื้นของโคนต้นนะคะ ความเปียกชื้นของโคนต้นจะน้อยลง ก็จะทำให้เกิดปัญหาเรื่องโรคราได้น้อยลงอะค่ะ เลือกใช้เกสรดอกตัวผู้ ดอกที่อยู่บนๆนะคะ ดอกจะใหญ่และสมบูรณ์ค่ะ เดี๋ยวเราต้องรีบไปผสมเกสรกันแล้วค่ะ เพราะการผสมเกสรจะเหมาะที่จะผสมในช่วงเช้านะคะ แล้วเดี๋ยวต่อไปจะมาอัปเดตอยู่เรื่อยๆค่ะ